วันนี้ก็อยู่บ้านวันอาทิตย์ไม่อยากออกไปไหน ก็เลยตั้งใจว่าจะทำอาหารไทยกิน แต่คือไม่มีอะไรเลย อยู่โรงแรมมี microwave แล้วก็ไม่มีเครื่องปรุงอะไรเพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรมา เขาเรียกอะไรอ่ะ อยากกินอาหารรสจัด ก็เลยหาวัตถุดิบในตู้เย็นที่มีมาทำเท่าที่จะทำได้ มีเนื้อ มีพริกสด มีหอม ก็เลยจะทำยำเนื้อ ก็คือตามมีตามเกิด เนาะ เบื้องต้นก็เอาเนื้อ เนื้อที่มีอยู่ มาจัดการให้เรียบร้อย หั่นแล้วก็ เตรียมของ เนื้อนี่คือ เอาเข้า microwave 2 นาที เสร็จจบสุกเลย มีผักมีหอมมีพริก แล้วก็ เอาทุกอย่างผสม เข้าด้วยกันหน้าตาของเขาเป็นอย่างนี้ มันอยากกินลาบแหละจริงๆอ่ะ แต่ว่ามันทำไงได้มันไม่มีเครื่อง ก็เลยอ่ะโอเค นิดนึง ให้ได้รสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็ม มีเกลือ มีพริก มีมะนาว ไม่มีชูรส อร่อยด้วยตัวของมันเอง ทุกสิ่งอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็ คลุกคลุกคลุกแค่นี้ก็เป็นยำที่สุดแสนอร่อยสำหรับ microwave cooking แล้ว นี่จริงๆอ่ะ ของเตรียมไว้มีเยอะเลย คือไหนๆก็หั่นแล้วก็เลยหั่นไว้ทีเดียวหมดเลย นี่เนื้อก็ทำสุกไว้ทีเดียวเลย กินได้หนึ่งมื้อ ก็แบ่งคนใส่กัน นะอันที่เราจะกินตอนนี้ ส่วนอันที่เราจะเก็บเราก็ต้องแยกเนื้อกับแยกผักออก พอถึงตอนที่เราจะกินเราเอาแต่เนื้ออย่างเดียวเข้าไปเวฟ แล้วมันก็จะได้อะไรที่แบบ เนื้อมันจะไม่แข็ง มันก็จะนุ่มๆ เพราะมันร้อนเนาะ มันอุ่นๆ อาหารอุ่นก็จะอร่อยอย่างนี้ ก็พอถึงตอนจะกิน เอาเนื้อเข้า microwave แล้วก็คลุกกับผักเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้ซึ่งหนึ่งเสร็จจบ ตอนนี้เรามาทำยำของเราให้เสร็จ เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวมากแล้ว เวลาล่วงเลยไปเยอะแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย บ่าย 2บ่าย 3แล้ว อาหารยังไม่ตกถึงท้องเลย แน่ชิมก่อนแล้วกัน เปรี้ยว เขาบอกว่าเปรี้ยวมาก มันเปรี้ยวต้องตัดด้วยเค็ม น้ำตาลไหมอ่ะนิดนึงไหมมันเป็นยำไง มีอ่ะอย่างหนึ่งที่ช่วยได้ ก็คือเรามีพริกเกลือ ในนี้ก็จะมีพริกป่นน้ำตาลเกลือ เอาอันนี้สาดเข้าไปเลย มันก็จะได้น้ำตาลได้พริกป่นอย่างนี้ด้วยเป็นยำพอดีเลย อย่าใส่เยอะเพราะว่าพริกเกลือมันก็ออกเค็มหวาน นี่ คลุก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  เสร็จแล้วคราวนี้ผักแกล้มไม่มีผักสำหรับกินแกล้มของ กับยำเลย ก็มีผัก ลูกคะน้าเอ้ยลูกเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ ก็ทำสุกก่อน เพราะว่ากินไม่รู้กินดิบได้หรือเปล่าแต่ว่า เพื่อความมั่นใจทำสุกไว้ดีกว่า ก็ได้เอาไว้มาเป็นผักแต่งจาน ก็ ตัดยำ ใส่จาน ก็แต่งเอาแล้วกันดูสวยงามเนาะ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ทำตามใจเจริญปุระตึงรึงอร่อยสร้างภาพเนื่องจากว่า ไม่มีกิจกรรมทำอยู่คนเดียว ทีวี ออสเตรเลีย ไม่ดู อินเทอร์เน็ต หมดดูหนังจากเว็บไม่ได้ ก็เลยค่อนข้างว่างเยอะ ถ่ายรูปเล่นค่ะ ดังนั้นเราต้องจัดหน้าตาของยำเนื้อของเราให้ออกมาดูดี ให้มันเหมาะสำหรับ อร่อยสร้างภาพนิดนึง นี่ ทุกสิ่งอย่างจัดสรรได้ด้วย microwave 1อันนะเราได้ยำเนื้อสุดแสนน่ากินจึงๆแล้วก็เมื่อกี้นะคะก็ในระหว่างที่เราคลุกเอาข้าวเข้า microwave ซึ่งมันก็จะร้อนพร้อมกันพอดี นี่เสิร์ฟพร้อมข้าวได้เลย <laughs> ข้าวก็ซื้อจาก food court ข้างล่างเพราะว่าไม่ค่อยอยากมานั่งทำเอง นี่ตักไปหนึ่งเสิร์ฟ เฮ้ยแค่กินเยอะไปหรือเปล่า1/4พอ เพราะว่าวันนี้เราจะเน้นกินเนื้อเราจะไม่เน้นกินข้าว ที่เหลือเก็บไว้ กินมื้อต่อไป สร้างภาพวันนี้เราก็จะได้ยำเนื้อเสิร์ฟกับข้าวนะคะว้าว <laughs> ทำหกแล้วโอ้ย ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันทีหลัง หน้าตาอาหารวันนี้ นี่ ยำเนื้อค่ะ น่ากินไหม เสิร์ฟได้ หนึ่งเสิร์ฟ เพราะว่าอยู่บ้านกินคนเดียว แต่แล้ว เป็นไงคะ หน้าตา ยำเนื้อของคิตตี้แคท <laughs> อันนี้เป็นอาหารสำหรับวันอาทิตย์หนึ่งวันได้เผ็ดเปรี้ยวแซ่บ แต่ก็ไม่แซ่บเท่าไหร่เพราะว่าขาด ผงวิเศษ <laughs> ขาดผงวิเศษไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเนื้อที่เราเอาไปเวฟสุกเนี่ย มันมีความนัวอยู่ในเนื้ออยู่แล้วก็เลย เอานัวจากเนื้อ ล้วนๆอะไรอย่างนี้ เอาไว้วันหลังเนาะ ถ้าเกิดมีเวลาอีกก็เดี๋ยว หาเมนูง่ายๆมาทำให้กินกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อร่อยได้ด้วย microwave เนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จละ ต่อไปนี้ก็เดี๋ยว ลงมือทานกันนะคะ อันนี้ สำหรับคนขี้เกียจทำกับข้าวเมนูง่ายๆยำเนื้อ อร่อยได้ด้วย microwave ค่ะ บ๊ายบาย